สวัสดีครับ ผม มาสไรเดอร์ ดับเบิลโจ๊กเกอร์ครับ วันนี้ผมเซียนมากแล้ว ผมอยากฆ่าขบวนการห้าสีข้างหลังมากเลย อะไรขบวนการอะไรอะ เดกาเรนเจอร์ปะตำรวจปะทำเฮียอะไรได้อะ เจอผมเดี๋ยวเจอผม มันเดินไล่ผมละ เงาไงวะ ไอ้เหี้ยเฮ้ยสัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยมึงลุมกูแล้วเหรอ เอ้ยเหี้ยเหี้ยพอน ไอ้สัตว์ เอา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 มันลุมผมแล้ว กูฆ่าแม่งก่อนคนนึงเลย มันลุมผม มาสัตว์ ไฟกูแดก ไอ้เหี้ยมึงโดนไฟแล้วไม่ตาย จ้วงแม่ง ข้าว